เสี่ยโบ๊ทบุกถึงยิมมาหา พราวฟ้า เคลียร์ดราม่าคลิปนี้อื้อหือหวานเจี๊ยบ เสี่ยโบ๊ทอัดคลิปเคลียร์ประเด็นดราม่าหลังพราวฟ้าลั่นเตือนอย่าให้ทะเบียนสมรสต้องทำงานงานนี้จบสวย หลังจากที่พราวฟ้าการัญชิดาภรรยาของเสี่ยโบ๊ทโปรโมเตอร์มวยคนดังของเมืองไทยได้โพสต์ไอจีสตอรี่เตือนสาวปริศนาลั่นอย่าให้ทะเบียนสมรสต้องทำงานต้องบอกว่าการโพสต์ข้อความของพราวฟ้ากระตุกต่อมเผือกของชาวเน็ตเลยทีเดียวพร้อมๆกับตั้งคำถามว่าพราวฟ้าเสี่ยโบ๊ทกำลังเผชิญปัญหารักร้าวหรือไม่ ล่าสุดเสี่ยโบ๊ทได้โพสต์คลิป TikTok Y I N D E M A N และเขียนแคปชั่นว่าเคลียร์ประเด็นดราม่า โดยในคลิปเสี่ยโบ๊ทได้เดินไปหาพราวฟ้าภรรยาสุดที่รักถึงห้องออกกำลังกาย และมีประโยคสนทนาระบุว่ามีคนติดตามใน ไอ จี มากขึ้นเกือบ สามพัน คนพร้อมกับถามภรรยาว่าเกิดอะไรขึ้น และเสี่ยโบ๊ทยังถามพราวฟ้าว่าคิดไปเองหรือเปล่างานนี้พราวฟ้ามีงอนๆเล็กน้อยเลยลั่นแชร์ออกสื่อซะเลยว่าเห็นว่ามีเด็ก inbox มานะ เสี่ยโบ๊ท เกิดอะไรขึ้นวันนี้คนมาติดตาม ไอ จี ผมเพิ่มขึ้นประมาณ สามพัน คน พราวฟ้า แต่คนที่จะ inbox มาเด็ก login ไว้และ login ไว้แล้ว เสี่ยโบ๊ท login ไว้ว่ายังไงมั่ง พราวฟ้า เห็นหมดเห็นหมดเลย เสี่ยโบ๊ท มีคน inbox ด้วยเหรอไม่มีเหรอไม่มีมั้งเราคิดไปเองหรือเปล่าฮะคิดไปเองหรือเปล่ารักไหม พราวฟ้า ส่งข่าวได้ เสี่ยโบ๊ทรักไหมรักไหม พราวฟ้า เสมอรักศูนย์เปอร์เซ็นต์เสี่ยโบ๊ท รักศูนย์เปอร์เซ็นต์เพราะอะไรอะหอมหน่อยโอเคไหมจบประเด็นดราม่าครับ ต้องบอกว่าเป็นการปิดประเด็นดราม่าได้หวานมากๆ เบบีมาเร็วๆนี้แน่นอนจ้า